สวัสดีครับพี่น้องครับผม แล้วเบิง อ้าย ฉีดหญ้าฉีดโยนแหละพี่น้อง ฉีดคุ้มหญ้าครับ ฉีดยาคุ้มหญ้าครับ ถุงใหญ่ ข้าวเดียวก็แล้วดอก เอามาฉีดมาแต่ มันก็เว้นบ่ คลองบ่มาน้ำบ่เปิดครับ ข้าวสามเกิดหลายอยู่พี่น้อง โอ้ ว่างบ่มื้อนี้คือได้มา โอ้ เหมือนว่า เอาคือว่าพายุเข้าคือบ่เข้า มื้ออื่นตัวนี้ โอ้ เขาตาโอ่งนี่แหล้วยังบ่ทันได้จั่งใดอยู่ มันข้าวสามมันเกิดดีครับพี่น้อง คันน้ำมากอะ ก็พอดีเลย กว้างคักหน้า เกิดดีคักเขาก็เลย ไปหาอ้ายมันกันนะ เราเป็นจั่งใดเราคือจั่ง บ่ใส่หมวก ใส่แต่แนวปิดดังซื่อๆ บ่แม่นเมาเหล้าเดะครับเมายา <laughs> เขาคือเกิดดีแท้พี่ นึกว่าสิมาแต่มื้อคืนเนาะ
อิหยัง มามาดอก
มา เขาบอกว่า มันเคลื่อนตัวมาแล้ว
หึ
มันเคลื่อนตัวมาแล้วดิ
มื้ออื่นพุ่นล่ะมื้ออื่นพุ่นล่ะ
ตอนนี้
บ่ต้องก็รอบดึก
อันนี้ยาหยังยา ฆ่าบ่
คายายาคายา
หมาแดงบ่
บ่โน่นมันนี่โน่นมันนี่
โนมานี่
โนมินี่
นอมินี่ พูดน่ะอยู่จั่งซั้นมันก็เกิดแล้วแหม แม่นแม่นแม่นน้ำมามันก็บ่นั่นแหล้ว
รู้การเกิดนี่คือใครอยู่ที่ยาหยอดหอย
อืม
ไปมาลำมาลำ นี่จะไปฉีดไหน มันมันเหรียญหนาหนึ่งมันของไปนะ โอ้ยพวกข้องแต่มันเหรียญหน่อยนี่แม่มันฉีดนี่ไหม ฮอดบางมองบางก็แล้วที่นี่ แล้ววันงานพุ่นก็เลียจากคุณแท่ยางมานี่ไปพุ่น
บ่กลับไปเอาอันไหมอันนี้มันได้หน่อยยามันหมด
มันสิร่องยาเบิ่ง
บ่ค่อยสิเอาอันนี้
บ่ go to pack ไหม
แพ้ก็ได้การแล้ว
สำบายแต่บ่น้อยแหล้ว บ่ได้สาม
น้อยได้สามเดือน
ได้สามคือจั่ง บ่ทันได้เห็นไปนาจักเที่ยอยู่หั้น
ไปอยู่
ไปยังไงมันแรงนะ
<laughs> เบิ่งของตาโอกบ่อยู่พู้น
คือกัน
แล้งคัก มันเกิดบ่ล่ะยายน้อย
เออ มาสาม เกิดดี
หว่านสามแล้ว ข้าวเจ้าว่าหมดเท่าใดแล้ว
ไปเบิ่งไปอ่านมึงจะบอกว่ามันเขาใส่ตัวไหนอยู่
ย่างไปเบิ่งข้าวทางพู้นเบิ่งนะ
ให้หัวหน้าอันแดงอันไหนสายตาดีๆอ่ะ โอ้ยนี่
โอ้ยสุดยอดแล้วนี่เพิ่นบ่แม่นธรรมดาแล้วครับ ฮ้วยจั่งซี้อั่น จั่งซี้คือบ่หว่านสามเด้พี่นี่ บ่ทันแล้วเนาะ โอ้ จั่งซี้บ่ได้สามเลย พี่น้องแต่ว่าข้าวนาปังเลาก็งามคัก อันทางนี้ข้าวนาปังครับทางนี้ข้าว มะลิข้าวเหนียวครับ ห้าปี อ่าวใหญ่เด้พี่น้องนี่ นาเพิ่นบ่แม่นสี่สิบเอเคอร์บ่พี่น้อง <laughs> สิแล้วมั้งรอบนี้ พี่น้อง โอ้ปลาแหม จุบจิบจุบจิบอยู่ปลาอยู่หนองเพิ่นครับ หน้าติดคลองครับพี่น้องครับไปอีกแล้วไปรอบนี้นะที่แล้วครับพี่น้อง ไปไสอีก เอ้าแม่เป็นหยังนี่บ่เป็นหยังพี่
แมวแมว
ฮะ
แมวควร
เอาแม่เคยสิ
มันบ่บ่รถซื้อร้อยหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย ยายสะไอก็เด้ ก็บ่บอกหลานนะขยับออกดีๆ
มาถ่ายแต่สู้ยูเปิดของพ่อเขาจำคนดูได้
ฮะ เอาก็พออยู่ได้ครับผม
เขาจะจำคนดูได้
แต่ถ่ายแต่พี่ตาน้องนี่แหละ กันถ่ายผู้อื่นติดลิขสิทธิ์แหม
ตอนน้ำท่วมสนามแล้ว
ลงอีกแล้วพี่น้อง น่าสิรอบสุดท้ายมั้งครับนี่ รอบนี้น่าก็น่าสิแล้วมั้งนี่ โอ้แต่ว่าคือหลายรอบแท้ ย่ำบ่ย่ำสามเที่ยวบ่
บ่หนานี่บ่ทัน
บ่
มันก็ได้เตรียม
ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้พี่น้อง
โอ้ยดมแล้วเปิดร้านด้วย
แต่ว่าอันอิหยังก็ไอ้ หยังก็พี่อัน
โนมินี่โนมินี่
นอมินี
โนมินี่
ฉี โนมินีบ่เป็นยาคุมเลนเนาะคุมเลนกัน
ยาคาครับยาคา
ยาฆ่าอันนี้ยาฆ่า
ขายยาโดยตรง โอ้ยโฆษณายาให้เขา
ใส่อยู่สองอย่างสามอย่างนี่แหละพี่น้อง บ่ได้โฆษณาเด้อ ต้องเสียค่าโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเอาคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าถูกใจกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แน่ครับผมสวัสดีครับ